สวัสดีครับยาบิ้งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีชำ โหระพา แมงลักกะเพราทำวิธีการทำเหมือนกันหมดว่าเป็นพืชตระกูลเดียวกัน แต่วันนี้เดี๋ยวจะสาธิตโหระพาก่อน ง่ายๆนะครับ ขั้นแรกนะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ
จ้ะ
อุปกรณ์แรกนะครับ เตรียมจอบนะครับ จอบขุดดิน นะครับบักจกบ้านเรานี่แหละ ง่ายๆนะครับ อีกอันที่สอง
กรรไกร
กรรไกรแก๊บแก๊บ
ไกร
อันที่สามไม้เสียบลูกชิ้น ใช้แล้วนี่แหละนี่มีรอยย่างด้วยนะ อันหนึ่งก็แก้วสำหรับเป็นอุปกรณ์ชำ ถ้าไม่มีก็ไปตัดขวด ก้นขวดอะไรมาก็ได้ง่าย ๆนะครับเรามาเริ่มวิธีการทำเลยนะครับ ขั้นแรกก็เอาบักจกนะครับ ไปขุดดินมานะครับ ขุดดินมาแล้วก็พอได้ดินมาปุ๊บนี่เรามาเตรียมดินกัน เตรียมดิน ถ้าไม่อยากไปขุด มันเหนื่อยนี่ดินถุง ซื้อมานะครับ แล้วก็เอามาเตรียมดิน ง่ายๆมันแห้ง เติมน้ำลงไปหน่อยปึ๊บ ขยำเข้ากันปึ๊บ เสร็จ เรามาเตรียมแก้วเลยมีแก้ว ใส่เข้าไป บีบบีบบีบให้แน่นบีบให้แน่น ใส่ครั้งที่สองไป บีบให้แน่นปึ๊บปึ๊บ พอได้ดินมาปุ๊บ ได้ดินมาแล้ว ตะไคร้
เอาวันมาจากต้นไม้ได้ไหมรู้นะ
เลือก ยอดอ่อน ยอดอ่อนๆ ตัด จึ๊บเนี่ยตัด เนี่ยยอดมันยอดนี่แหละยอดเลยนะที่เรากินกับก๋วยเตี๋ยวกินกับอะไรนะตัดนี่ออกหน่อย ใบออกการคายน้ำเนี่ยมีสักสองข้อนี่ข้อแรกข้อสอง แค่นี้เราก็ตัดออกก็ได้เหลือไว้ข้างบนยอดเดียว เหลือยอดข้างบนยอดเดียวแค่นี้ เราได้แล้วอย่างนี้ปึ๊บ นะครับ เอาดินที่เราเตรียมไว้มานี่ เราวัดก่อนไม่ให้มันทิ่ม สักประมาณ2 ใน 3เราก็เสียบลงไม้เสียบลูกชิ้น หมุนหน่อยให้มันเป็นวงเป็นรู จะได้ไม่ช้ำก้านมันจะได้ไม่ช้ำถ้าก้านมันช้ำมันจะไม่ออกราก เสียบเข้าไปเสียบเบาๆเบาๆนะครับเบามือแล้วก็ กดดินให้แน่น กดให้แน่นเลยนะครับ เนี่ยได้แล้ว นี่ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ผมเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วหลายอันนะครับแล้วก็รดน้ำ หลังจากผ่านไปประมาณ7วันนะครับ7วันนี่มาดูผลงาน นะครับนี่เนี่ยนี้ผมจำไว้ล่วงหน้านะครับ หลังจากผ่านไป7วันเขาจะออกรากนะครับหญ้า นี่เห็นรากขาวๆไหม เห็นไหมน่ะเห็นรากเขาขาวๆนี่รากขาวๆออกมาเนี่ย นี่แกะออกให้ดูสดๆนี่เห็นไหม ออกตามข้อนั่นแหละออกตามข้อที่ผมนั่นแหละเมื่อกี้แหละ
อุ้ย
นี่ไงเยอะเลย
ลาบออกมาเลย
ไม่ใหญ่นะนี่
โอ๊ย ลาบลาบลาบดิ
ราก
ติดไปดิน
เขาจะออกตามข้อเมื่อกี้ นี่ใบอ่อนยอดอ่อนอย่างที่เราตัดเมื่อกี้ ย่าลองทำดูนะง่ายๆไม่ยาก บ๊ายบายคราวหน้าเจอกันใหม่